ต้องขอกราบสวัสดีท่านเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อยู่ อยู่กับ ใน YouTube นะครับผมก็ แล้วคลิปนี้ผมก็จะมา Channel เอฟ ซี Channel เอฟ ซี มันอ่านว่าอะไรไม่รู้กันมันไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับ ก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ ผมก็ไม่เจอชื่อ Channel เขาเหมือนกันนะครับ ก็คนนี้นะผมจะรับทำ มาสคอตนะครับมาสคอตมาสคอตเลยนะครับผมก็เท่มากๆนะครับผมก็นี่เลย ส่งงานมาสคอตอีกคุงเกมซีนะครับก็ผมจะไม่เปิดให้ดูนะไปดูเองว่ามันเท่หรือสวยแค่ไหนนะครับ ไปดูที่ playlist กันเลย เพลงที่เพลงไม่บอกเธอนี่ครับผมโอเคไปดูที่ช่องไม่มีเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเนี่ย เวส อะไร ใครใครพูดเหมือนพี่เคียวได้คอมเมนต์ด้วยนะจันนะครับ <laughs> อยากจะรู้ไงว่าจะมีกี่คนที่พูดแบบแนะนำตัวแบบกันนะคุย อะไรแบบนั้นนะแบบพี่เคียวนั่นแหละนะครับ ก็มันไม่เกี่ยวแล้วนะโอเคฝากกดติดตามให้เขาด้วยกันนะผมก็ก่อนที่จะมาสั่ง เออเขารับทำฟรีนะครับ นี่เลยเฟซเขานี่นะครับโอเคนี่ครับผมผมถามเขาไปแล้วว่ารับทำฟรีเปล่านะครับก็โอเคสำหรับใครที่อยากได้ก็มา ติดตามเขาแล้วก็ไปขอเขาได้นะครับเขาว่าสวยมากนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะก่อนสวัสดีครับ เย้ ไปใส่ลงกัน ไปแล้วนะ